สวัสดีทุกท่านนะครับผม เพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกท่านที่ ติดตามในช่องผมหรือที่เข้ามารับชมนะครับผม วันนี้นะครับ เราก็ได้นำไอ้งั่งนะครับไอ้งั่งอีกหนึ่งพิมพ์นะครับเป็นพิมพ์ พญางั่งนะครับพญางั่งอาถรรพ์เกศดาบสร้อยสังวาลนะครับ ต้นนี้ก็พิเศษหน่อยนะครับผมเพราะจับเงินมานะครับเขาเจ้าของเดิมเขาไปจับเงินมานะครับผมนี่ครับ สภาพจับเงิน ก็เป็นอาถรรพ์เกศดาบนะครับผมมีสร้อยสังวาลนะครับนี่ครับสร้อยสังวาล นี่ครับผมสร้อยสังวาลคมลึกนะครับผม สวยงามครับองค์นี้เนื้อหา เป็นเนื้อ ทองดอกบวบนะครับทองดอกบวบโบราณเขาเรียกทองดอกบวบนะครับผม จับเงินนะครับ ทรงคุณค่าครับ นี่ครับเจ้าของเดิมเขาไปทำไว้นะครับ ที่มานะครับได้จากเสี่ยใหญ่เมืองเพชรบูรณ์นะครับผม เมืองเพชรบูรณ์เสี่ยเดชนะครับผมเป็น นายฮ้อยนะครับเป็นพ่อค้านะครับค้าวัวค้าขายของแกนะครับมีฟาร์มวัวมีฟาร์มไก่นะครับผม นี่ครับพอดีแก ตอนที่แกได้มาแรกๆนะครับผม แกถูกหวยด้วย200,000 250,000นะครับก็เลยไปทำจับเงินให้นะครับจับเงินให้เขา ให้ไอ้งั่งนะครับนี่ครับนี่ลายสวยนะครับเนื้อหานี่ครับ เนี่ยผม อันนี้แกปล่อยให้ผมมานะครับ ก็ชอบส่วนตัวครับพิมพ์นี้สวยงามครับรูปร่างหน้าตา องค์นี้ที่มาก็ ที่เพชรบูรณ์นะครับอำเภอชนแดนนะครับผมถิ่นจอมขมังเวทนะครับหลวงพ่อทบ นี่ครับ เนื้อหาความเก่าสวยงามนะครับผมเนื้อ พิเศษหน่อยนะครับผมองค์นี้ ดูที่ปากครับ ส่วนมากปากจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับผมอันนี้ปากสองชั้นนะครับปากจะมี รูปปากเนี่ยสองชั้นนะครับผมบิดเบี้ยวนิดนึง นี่มีเนื้อเกินตรงจมูกเลยครับ ผมจะขอเรียกว่าไฝแล้วกันนะถ้า เขาอาจจะเป็นการผิดพลาดจากพิมพ์หรือจงใจทำให้มีไฝตรงนี้เหมือนมนุษย์เราเหมือนคนเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเนี่ยแต่แปลกดีนะครับพิมพ์นี้แปลกดีองค์นี้ครับผมคิดว่าแปลกดีครับ มีรอยยุบของโลหะนะครับผมตรงที่แขนนะครับตรงนี้จะยุบลงไป นี่ครับมีรอยยุบ เส้นสังวานคมลึกนะครับ เส้นหน้าผากร่องหน้าผากสวยงามเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ เนื้อหานะครับผมมีคราบสนิมคราบใครอะไรติดนะครับผม นี่เอกลักษณ์นะครับเอกลักษณ์ต่างๆแล้วก็ นี่ครับด้านหลังก็มีนี่ครับ มีรอยเหงื่อนะครับแบบนี้เป็นเหงื่อนะครับที่ติดนะครับเป็นเหงื่อเป็นคราบเหงื่อแล้วก็เกิดเป็น สนิมขึ้นเขียวๆนะครับผมเป็นคราบเขียวๆขึ้นนะครับนี่เป็นรอยเหงื่อนะครับหลายคนจะบอกว่า ตกน้ำมันนะครับ <laughs> ในความเป็นจริงไม่ใช่นะครับเป็นรอยเหงื่อนะครับแบบนี้ครับเป็นเหงื่อนะครับ ในสายงั่งเขาจะชอบเรียกกันว่าตกน้ำมันนะครับแต่ ในอุดมคติของผมนะครับอันนี้เฉพาะผมนะครับคนอื่นผมไม่ทราบเหมือนกันนะว่าเขาคิดยังไง มันจะเป็นรอยคราบเหงื่อคราบอะไรที่ติดแล้วมันก็จะเกิดเป็นฝดน้ำขึ้นมานะครับผมนี่พวกนี้ นี่นะครับนี่อันนี้จับเงินจะไม่เห็นรายละเอียดเยอะนะครับเนี่ยดินเหลือนะดินเหลือ ดินสวยงามนี่ตอนที่เขายังไม่จับ ดินจะอยู่ประมาณนี้นะครับดิน เรามาดู เนื้อหาด้านในกันนะครับผม เนื้อหาด้านใน ส่องนะครับผมเราจะมาส่องดูเนื้อ นี่ความสวยงามนะครับผม นี่หน้าตาเนื้อสำริดทองดอกบวบนะครับ เปล่งปลั่งนะครับสวยงามนี่ ครับตามร่องนี่เป็นเนื้อเงินแท้นะครับเขาไปจับเงินนะ ใส่พลอยใส่อะไรให้ด้วย นี่ครับเนื้อหา สวยจริงๆครับองค์นี้ น่าหลงไหลน่าดึงดูดนะครับมีเสน่ห์เมตตามหานิยมมีโชคลาภในตัวนะครับ เสริมโชคลาภเสริมดวงชะตานะครับผมเป็นเมตตามหานิยมนะครับป้องกันอาถรรพ์ต่างๆ ตรงนี้จะมีรอยยุบเนี่ยรอยยุบ ของโลหะนะครับไม่รู้ว่าโดนอะไรหรือตั้งยุบเองนะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน นี่เพราะว่ามันเก่านะครับอาจจะรอยยุบของโลหะลงไปนะครับถ้าโดนอะไรน่าจะ แตกออกนะครับผม นี่ครับกรอบเงินนะครับจับเงินมา ลองนี่ครับรายละเอียดที่สวยงามนะครับ ใช้ค่าจับเงินก็ ราคาไม่น้อยแล้วนะครับผม 4-5 พันได้ครับแกบอก เพราะว่าเขาตีลายเยอะนะครับ เนื้อหานะครับผมเนื้อด้านหลัง ครับความสวยงามของโลหะ นะครับผมร่องรอยตรงนี้ รอยตะเข็บเลือนหายไปแล้วนะครับไม่มีนะครับผมส่วนสัมผัสหายไปนานนะครับ องค์นี้ก็โชคลาภนะครับโชคลาภดีนะครับเพราะว่าเสี่ยแกโดถูกหวยด้วยตั้ง 250,000 นะครับตอนที่แกได้มาใหม่ครับอยู่แกมา 4-5 ปีนะครับผมองค์นี้ ที่แกยอมปล่อยผมเพราะผมตามตื้อตามแกนะครับผมก็เลยยอมปล่อยให้มานะครับ นี่สวยงามนะครับผมสวยงาม นี่ครับใครที่สนใจครับองค์นี้เปิดไว้ที่ 18,000 นะครับผมราคาที่ 18,000 เล่นหากันประมาณนี้นะครับผม เนี่ย ถ้าผมปล่อยเช่าผมปล่อยที่ 18,000 นะครับผมพร้อมได้ครบชุดนะครับพร้อมเงินนะครับ จับเงินเอาไปเลยครับผมที่ 18,000 เพราะผมก็เช่าแกมาต่อมาแพงเหมือนกัน นี่ความสวยงาม วันนี้ก็เอามาให้ชมเพียงเท่านี้นะครับทุกท่าน ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมถ้ามีอะไรใหม่ๆผมก็จะมาลงให้ชมกันนะครับผม ไม่กดติดตาม ไม่กดติดตามไม่กดไลค์ก็ไม่เป็นไรครับขอแค่ให้เข้ามาชมมาดูมาศึกษาร่วมกันนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณครับ